ครับคุณผู้ชมนะครับ พบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มาตาม
วัดก่อน
การทำว่าวนะครับว่าวขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ที่จะประจำที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษ
7
จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็ได้สั่งต้นลำดวนนะครับ ตัดมาจากป่าต้องขอบคุณคุณพี่ที่ตัดต้นลำดวนให้เนาะมาจากป่า
ครับผม
สวัสดีครับพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับผมเหมือนเดิมครับ
ครับ ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณมณี Channel ด้วยแล้วก็น้องมิว Channel ด้วยนะครับ มาเมื่อเช้า
ครับ
นะครับ
แล้วก็พี่ที่ตัดต้นมาด้วย
พี่ที่ตัดต้นมาด้วยเนาะ
ขนมาให้ถึงที่เลย
ตัดในป่านะไม่ได้ตัด
ครับตัดในป่า
ป่านี่ติดกัมพูชานะติด
ครับ
ติดเขต
ในป่าลึกเลย
ในป่าลึกเลยพี่
ที่บ้านขยองเนี่ยโอ้โหป่าใหญ่มาก
โอ้
ครับขนมาไกลอยู่จากบ้านขยองมาบ้านรุนก็ตกไปหลายสิบกิโล
ครับ
ครับ
ว่าวนี่มันต้นลำดวนคือต้นฉบับของหลวงปู่สวงใช่ไหม
ใช่ครับ
หลวงปู่สวงแกไปตัดต้นลำดวนได้ยินว่า พาพิทัศน์ไปตัดหลายที่ใช่ไหมต้นลำดวนเนี่ย
ผมขับรถไถกับพ่อบุญมี แล้วก็พ่อสุพีลุงสมบูรณ์ แล้วก็มีผมเป็นคนขับ จะเป็นรถไถจักรเพชรแต่ก่อน มันจะมีสีแดงๆเนาะรถจักรเพชรก็รถไถก็ ET 95
ET 95
ครับ95 แรง
ก็คือมาตัดต้นลำดวนแบบนี้
ครับตัดมาสองต้นครับ
พอดีไหม แบบนี้ตัดมาสองต้น อันนี้
ตัดมาสองต้น
อันนี้ใช้สไลด์พิทัศน์เนี่ย
อันนี้ก็ประมาณถ้าวัดศอกก็ประมาณ7 ศอกหรือ6 ศอกก็ประมาณ3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่ง 3 เมตรครึ่ง
ครับ ครับ3 เมตร 50
คือนี่ว่าว <coughs> ว่าวจะใหญ่ที่สุดใช่ไหมเนี่ย
ครับใหญ่สุดผมวัดดูแล้วใหญ่
ใหญ่กว่า
ครับก็เท่ากับตัวนี้แหละ
อ๋ออาจจะใหญ่เพราะว่าเป็น
อาจจะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง
เขาเรียกว่าว่าวประจำว่าวขุมทรัพย์พญานาคประจำกระท่อมละสังขารหลวงปู่เลยคือจะขึ้นทุกงวดเอาลงแล้วขึ้น
ครับ
เลขออกก็เอาลง
ครับ
พอเลขจะออกก็ขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าทำไมทำอย่างนั้น เพราะว่าใครที่มีคือเรียกว่ายกดวง
ครับ
ยกดวงใครที่ไม่มีดวงก็ส่งรายชื่อแล้วก็ปัจจัยมาคนละ10 20 บาท เพื่อต่อหางว่าวแล้วก็ขึ้นบอกถวายหลวงปู่
ก็คือขึ้นถวายว่าวก็คือเราเขาเรียกอะไรล่ะคือหนุนดวงของเรา
หนุนดวง
ครับหนุนดวง
ดวงไม่ดี
จะอยู่บนฟ้าบนสวรรค์บนอากาศ
ขอเทวดา
ถวายเทวดา
ถวายเทวดายกดวงกับหลวงปู่เลย
ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภก็คือหน้าที่การงานขึ้นเหมือนว่าว
ครับ
ครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะสำเร็จ
อันนี้คือเป็นว่าวที่ทีมงานเรานะครับ ที่จะทำที่นี่แล้วก็ทำไว้ ก็จะใช้ได้นานเนาะต้นลำดวนเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งน่าจะได้
ปีหนึ่งน่าจะได้พี่
ครับขึ้นแล้วลง
แต่ถ้าเราเอาลงมาหลวมยังไงเราก็ซ่อมแซมแต่ว่าวนี้จะไม่ให้เขียนจะเอากระดาษเขียนแล้วก็ถวายหลวงปู่
ซ่อมแซม เปะ
แปะไว้แล้วก็ขึ้นข้างบนครับ อันนี้ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้เพราะยังเจ็บไหล่อยู่ครับ
เจ็บไหล่อยู่อ่ะ แล้วสิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างคุณ อุปกรณ์ไม้ได้แล้ว จีวร
อุปกรณ์หนึ่งก็คือต้นลำดวน
ต้นลำดวนได้แล้ว
ที่สองนี้ก็คือผ้าจะเป็นผ้าจีวรผ้าจีวรก็
ผ้าจีวร
ยังไม่มี
โอ
ครับก็จะทำเป็นชุด
้จีวรเก่าได้ไหม
จีวรเก่าผมไม่ทำ
ไม่ทำ
ตัวที่เขาใส่แล้วผมไม่ทำคือจะเอาตัวใหม่เลยคือจะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย
จีวรใหม่เลย จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย
ครับที่เห็นว่าวทำจีวรในนี้ จะไม่เอาตัวที่พระ ใช้แล้วจะเอาเป็นตัวใหม่ซิ่งๆเลยเหมือนแบบนี้เลย
เอา โอ
แกะกล่องแบ้บนี้เลย
แกะกล่องแบบนี้เลย
ครับแกะกล่องแบบนี้เลยผมจะไม่ ทำที่พระใช้แล้ว
เอาเป็นว่าใครที่มีดวงมีบุญ
ครับ
เป็นเจ้าภาพ จีวร
จีวรชุดคือชุดผ้าไตร
ชุด พระไตรทำว่าวนะครับ
ครับผม
เอาแค่ชุดเดียว
ครับชุดเดียวก็น่าจะเสร็จครับ
พอไหมชุดเดียว เอาชุดเดียวใคร
ถ้าไม่พอเดี๋ยวผม ไปหาแกะ แถวไหนก็ได้เพราะมี
เศษได้เศษได้นะ
เศษได้ครับ
เศษได้
แต่จะไม่เอาตัวที่ใช้แล้วจะไม่เอา
ไม่เอาต้องเอาที่เศษ
ถ้าเราถวายหลวงปู่จะเป็นของใหม่ทั้งหมด
ไม่เคยเอาของเก่า
ครับ ก็เหมือนว่าวถ้าผ้าตัวนี้เก่าผมจะส่วนมากผมจะไม่ค่อยให้ใครนอกจากท่านเอาไปบ้าน ครับบูชาเอาไปบ้านถึงให้
ครับ อ้าวคุณผู้ชมนะใครจะมีดวงเพราะว่าวตัวนี้เราทำขึ้นถวายหลวงปู่
ครับอันนี้จะขึ้นเชือกที่สูงที่สุด ในต้นจบก
ในต้นจบก
ครับ ถ้าผมขึ้นไหวเหมือนแต่ก่อนผมจะขึ้นไปบนฟ้าเลยเพราะขึ้นเมื่อปี57
แต่ก็จะ อ๋อเคยขึ้นในต้นจบก
เคยขึ้น 3-4 ครั้ง
อ๋อครับ
ครับแต่ทุกวันน่าจะหนักตูดขึ้นไม่ไหวแล้ว
โอเคคุณผู้ชมนะครับท่านใดที่ พื้นเดียวนะต้องการแค่ชุดเดียวนะครับท่านใดที่จะ
ครับ
เป็นเจ้าภาพที่จะทำว่าวขึ้นตลอดดวงดีแน่นอน
ครับแต่ถ้าชุดสวยๆหน่อยก็พันขึ้น
น่าจะพันขึ้นนะถ้า
ครับแต่ถ้าชุดธรรมดาก็ประมาณ980ก็อันนั้นบางหน่อยเพราะผมเคยซื้อให้พ่อที่มีพี่บริจาคให้พ่อซื้อผ้าไตรถวายพระ
มาทำ ครับ
ตอนพ่อยังไม่เป็นอะไร ก็มีพี่อยู่น่าจะอยู่สมุทรปราการนี่แหละผม
ครับเอาเป็นว่า ผ้าจีวรอาจจะนั่นแหละประมาณเดี๋ยวโทรมาถามก็ได้นะครับเพราะว่าบางเศษเหลืออาจจะทำอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ครับ ครับ มัน ครับมันมีหลายชุดครับชุดละ 1,800 ก็มีชุดละ 2,800 ก็มีชุดละ 3,000 ก็มี
ก็เอาอย่างดีแหละ
ครับ
ดีที่สุดแหละเพราะว่า
ถ้าจะเป็นเหมือนแบบสีดำๆที่พระเขาเคยใส่เขาจะมีหลายชุดอยู่อันนั้นก็แพงหน่อย เหมือนผ้าโสร่งนั่นแหละแพงหน่อยจะเป็นสีดำอันนั้นจะแพง
ครับ หลังจากเราทำว่าวเสร็จแล้วก็จะขึ้นให้หลวงปู่ก็จะมีต่อหางว่าวกัน
ครับ
หนุนดวงใครจะมีปัจจัยก็
ครับ
ส่งนะครับอธิษฐานจิตแล้วเขียนชื่อให้
ครับ ครับ
เขียนชื่อให้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็
ครับ
ปัจจัยก็จะต่อหางว่าวจะได้ขึ้นไปกับว่าวเลย
ครับ
เนาะสัตว์
ครับผม
แล้วเลขก็จะเขียนไว้ในว่าวเลย
ครับ
นะเลขก็จะมีให้ในว่าวเลย
อันนี้ผิดถูกก็อยู่ที่หลวงปู่จะดลบันดาลให้เรา
ผิดถูกก็ไม่รู้เนาะแล้วแต่หลวงปู่
ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
ครับเพราะว่า คือเป็นครั้งแรกที่จะทำเบ้าใหญ่ขึ้นมาขึ้นประจำกระท่อมทุกงวด
ครับ ครับ
นะบางท่านอาจจะมีปัจจัยเยอะก็มาขึ้นเองก็ได้
ครับ
แล้วแต่นะไม่ว่ากันแต่ว่า
ครับ
ทางช่อง ขุมทรัพย์พญานาคและก็ทีมงานก็อยากจะขึ้นด้วยอย่างทิศพันธ์ก็ขึ้นด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็เลยทำเบ้าให้พิทัศน์ก็ขึ้นด้วยกันกับทิศพันธ์นั่นแหละก็คือด้วยกันนะครับ
ครับ ก็คือเรา
นะ
อันนี้บางคนเขาถามว่าไอ้ขึ้นว่าวอันนี้คือขึ้น จะถวายปัจจัยแล้วเอาปัจจัยลงมานี่ก็ถวายหลวงปู่จะได้บูรณะตรงนี้
ถวายหลวงปู่ ครับ
เราก็ต้อง
ซื้อธูปซื้อเทียน
หาเงินมาซื้อธูปซื้อเทียนบางทีอันนี้ผมบอกตรงๆเลยบางที ไอ้คนที่มาไหว้หลวงปู่บางทีก็ไม่มีปัจจัยบางทีก็มีปัจจัยก็ไม่ว่ากันก็
ครับ
อยู่ที่เราจะทำบุญแต่เราจะไปติเขาว่าทำไม่ทำก็ไม่ได้
ครับ
ครับบางทีอาจจะไม่มีธูปเทียนก็มีบางที มีพี่ส่งธูปมาก็ไม่พอไม่ทันแต่เราจะ
ครับ
รอแต่เขาส่งมาก็เกรงใจเขาก็ต้องหาปัจจัยไปซื้อเองบ้าง
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีธูปเทียนที่ต้องซื้อแล้วก็ฟืนจะต้องซื้อ
ครับ
ตลอด
แต่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วมีพี่ก็ส่งมาผมก็ซื้อมาประมาณ 2-3 ชุด ครับ
อ๋อ
มีพี่ส่งมาผมจำชื่อไม่ได้ตอนนี้
ครับ
ครับส่งมาประมาณ 2,000 ผมก็ซื้อ ไอ้ธูป มา ประมาณไอ้เขาเรียก อะไร3ไม้นั่นนะ
โอ้
ชุดหนึ่งก็ประมาณ500 กว่าบาท
ชุดใหญ่เลย
ครับชุดใหญ่
ครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็ตามนี้เนาะท่านไหนที่จะ อยาก เป็นเจ้าภาพนะครับ จีวรชุดหนึ่งนะครับผ้าไตรชุดหนึ่งเพื่อจะมาทำว่าวถวายหลวงปู่สวงก็เป็นเจ้าภาพได้เด้อ
ครับ ครับ
เอาแค่ชุดเดียวนั่นแหละใครมีสิทธิ์ก่อนใครโทรมาก่อนคนนั้นได้ <laughs> เนาะ
<laughs> แล้วก็ไม้ไผ่อันนี้ผมจะหาเอง
ไม้ไผ่หาเองเนาะโอเค
ครับ ผมจะหาเองจะหาไม้ไผ่ดีๆ
ดีที่สุด
ครับ
นะต้นลำดวนก็ดีที่สุด
แต่ตอนนี้ผมยังไม่ทำเพราะ
เจ็บแขน
แขนข้างหนึ่งมันเรา ไม้ไผ่ไม่ได้
ทีนี้มาเล่าความฝันพี่ทัศน์ก่อนอ่ะครับโอเคครับพี่ทัศน์นะครับตอนนี้มาเล่าความฝันนะครับถามความฝันพี่ทัศน์เป็นยังไงบ้างเนาะหลังจากที่
ครับเดี๋ยวผม
งานบุญของคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอา โทรศัพท์ก่อน
อ่ะงานบุญของคุณพ่อก็ถือว่าเสร็จแล้วก็ อ่ะเรามาเอาเลขความฝันพี่ทัศน์อีกที่หนึ่งว่าฝันว่ายังไงนั่งนะครับ อ่ะ ครับ
ก็อันนี้ก็เมื่อคืนวันพระ วันที่เท่าไหร่เนาะวันพระวันนั้นขึ้น8 ค่ำ
อ๋อ
อันนี้ฝันเห็นพ่อ
ฝันเห็นพ่อ
แต่พ่อไม่ได้บอกตัวเลขนะพ่อไม่ได้พูดด้วย
อืม
ครับแต่เห็นท่านอยู่ บนฟ้า คือมองไปเห็นแต่สีเงินเป็นแผ่นเงินทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็จะมีกระท่อม และมีทุ่งนา มีอะไรหลายอย่างจะเป็นสีเงินหมดแต่ท่านอันนี้ขออนุญาตนั่งแบบในความฝัน
ครับท่านนั่งแบบไหนฮะ
พ่อจะนั่งแบบนี้
อืม
นั่งแบบนี้ มองหน้าผมแต่ผมคุยด้วยแต่ท่านไม่คุยด้วย
อืม นั่งมองหน้าแบบนี้เลย
ครับแบบนี้แหละแต่ขออนุญาตนะผมนั่งให้ดูในความฝัน
อ๋อ ครับ
ต้องขอโทษขออภัยด้วย ครับ
อ๋อ
ท่านจะนั่งแบบนี้แต่เอามือมาใส่แบบนี้
ครับ
ครับ มือหนึ่งก็เหมือนจะวางตรงกลางแบบนี้
ครับ
แต่ด้านข้างจะเป็นสีเงินทั้งหมดเป็นแผ่นเงินก็เรียกแผ่นเงิน
แผ่นเงิน
แต่ข้างบนทำไมต้องมีทุ่งนาข้างบนก็มีกระท่อมผมก็เลย
อืม
ถามท่านว่าพ่ออยู่ไปอยู่อะไรตรงนั้น แต่ช่องหนึ่งผมไม่ได้พูดเมื่อกี้พูดว่าแต่พ่ออยู่ข้างบน ครับ
อ๋อ อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่บนสูงแบบนี้แต่มีทุ่งนาข้างบนแต่มีกระท่อมข้างบนแต่พ่อนั่งอย่างที่ผมนั่งให้ดูเมื่อกี้ แต่ผมว่าพ่อน่าจะให้ปริศนาเหมือนหลวงปู่คือนั่งแบบนี้
อืม
ถ้าเราตีเป็นเลข อันนี้6หน้าอกก็คือ6ท่านจะทำแบบนี้
ทำแบบนี้ด้วย
ครับ
อืม
อันนี้ถ้าเราตีเป็น65ก็ได้
65
ครับ อันนี้ก็เป็นเลขทั้งหมดเนาะ
เป็นเลขทั้งหมดเลย
<laughs> ครับ และจะมีกระท่อมก็คือบ้านของท่านแต่ถ้าบ้านนี้เลขที่8ตัวเดียว
8ตัวเดียว
ครับเลขที่บ้านผม8ตัวเดียวเพราะพ่ออยู่ตรงนั้นถ้าให้
อืม
ปริศนาปัญหาเหมือนหลวงปู่
อืม
เลขที่8ตัวเดียวคือ81
เลขที่8ตัวเดียว
ครับก็คือ 81อันนี้ถ้าเราเอาเยอะก็เยอะแต่พ่อไม่ได้พูดกับผมสักนิดเลยแต่ผมตีปัญหาเอาเอง
อืม
ครับ นั่งแบบนี้ถ้าเราตีอย่างหนึ่งจับหัวเข่าก็คือ9ครับ แต่มันถ้าตีไป59มันก็ออกไปแล้ว เราอย่าไปเอาดีกว่า
อ่ะแล้วก็หลวงพี่ทัศน์ลองเขียน เลขที่พี่ทัศน์ชอบ
ไม่พูดด้วยเหมือนไม่รู้จัก
อืม
ครับท่านน่าจะไปอยู่กับหลวงปู่แล้วน่าจะคืออันนี้ผมก็เล่าไม่ได้หรอก
ครับก็คือว่าท่านอาจจะไป สู่สวงสวรรค์นี่แหละ
ครับท่านก็น่าจะอยู่ข้างบนแหละ
อ๋อครับ
แต่ท่านก็ ไม่ได้พูดกับผมเลยเพราะท่านกำลังไปก็ไม่นาน แต่เมื่อคืนอันนี้ผมเล่าพอสังเขปเนาะ พ่อเคยเดินจงกรมช่วงเวลา18แต่นี้แม่บ้านเขาได้ยินพ่อเดินจงกรมนับ ลูกประคำกลมๆ108เนี่ยท่านจะเดินตุบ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  รอบที่ท่านเดินเลยจนแม่บ้านสะดุ้ง บอกว่าพ่อ ถ้าพ่ออยากทานข้าวก็ไปทานข้าวหนูก็เก็บไว้ในครัว แม่บ้านจะบอกอย่างนี้เมื่อคืน
อืม
อันนี้เมื่อคืนผมมาจากบ้านก็ประมาณ 5 ทุ่ม
ครับ
มานอนฝัน มีคน มีเสียงมา บอกว่าฝาโลง 580 จำไว้เด้อฝาโลง 580
โอ้ ฝาโลง 580
ครับ แต่ในความฝันผมไปเถียงเขาอีก ไม่ใช่ฝาโลงพ่อนะมัน 063 ผมบอกอย่างนี้ เพราะฝาโลง 063 จริงๆ ที่พ่อไป
อ๋อ
ครับ และอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่า 717 อันนี้เยอะหน่อยเด้อ FC
717 อันนี้คือ
ความฝัน 717 ในความฝัน
ครับ
นี่ก็เสียงเหมือนกัน ครับ แล้วที่เขาเขียนให้จริงๆ อันนี้ผมไม่เอ่ยว่าใครเขียนให้ ผมบอกแต่เลขก็พอ 382
382
อันนี้ที่ผมวงกลม
เออ นี่ที่ เดี๋ยวให้ดู
อันนี้ที่เขาเขียนให้ อันนี้เสียง อันนี้เสียง
เสียงมีสองเสียง
สองเสียง
แล้วก็เขียนให้
เขียนให้อันนี้ชัดเจน แต่ออกไม่ออกไม่ทราบครับ
พี่ทัดเอามือขยับนิดนึงข้างบน เออ นั่นแหละ อ่ะ 380 กับ
ไอ้
7
580 ครับ
580 ไหม
717
717
อันนี้เสียงข้างบนแต่ที่เขาเขียนให้แบบนี้
เสียง แล้วเลขฝาโลงนะ
ฝาโลงผมไม่ได้เขียน ฝาโลงคือเขาจะบอกแบบนี้ ฝาโลงอย่าลืมเด้อ 580
ครับ
แต่ในความฝันผมจะเถียงเขาบอกว่าไม่ใช่ ฝาโลงของพ่อนั้น 063 ผมบอกอย่างนี้
พี่ทัดเขียน
ในความฝัน อันนี้ความฝันเสียงเขาบอกว่า อย่าลืมฝาโลงด้วย 580 แต่ผมไปเถียงเขาในความฝัน ไม่ใช่ ฝาโลงของพ่อคือ 063
063
ครับ อันนี้ก็ออกไม่ออกก็ผมก็เป็นแนวทาง
ครับ แล้วก็
ครับ
717 คืออะไรพี่ทัด
717 ก็เสียงบอกเหมือนกัน
เสียงบอก
บอกว่า 717 แต่ถ้าในความ ในปริศนาของหลวงปู่ ถ้า 717 ผมก็จะบวกหรือลบ 7 บวก 1 คือเท่ากับ 87 ถ้า 7 ลบ 1 ก็เท่ากับ 76 ก็เท่ากับอายุของพ่อ 76 ปี
76 ปี อ๋อ
ครับ อันนี้ผมตีเอาเอง
อ่ะ